Over Top Up สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูก ปลอดภัย ไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน และที่สำคัญ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี ไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆ เพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อย่างที่เคยบอกไว้ว่านะครับว่าจะมารีวิวมาโก้แฟนบัตเทนนะครับก็วันนี้มารีวิวกันครับผมตัวฟรีนะฮะที่มีให้เลือกใน สิบห้า ตัวเนี่ยมาโก้แฟนบัตเทนเป็นตัวที่ผมแนะนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็เลือกมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวการอัพการใช้ boost การเล่นนะครับการตั้งค่าให้เขาวิ่งยังไงอะไรยังไงนะครับ สำหรับมาโก้แฟนบัตเทนนะครับหลายๆคนบอกว่ามันไม่ค่อยวิ่งหาช่องนะครับมันเล่นยากมันตัวใหญ่มันช้ามันไม่คล่องนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่นดูนะว่าใหญ่แล้วคล่องเป็นยังไงนะครับมาโก้แฟนบัตเทนนะครับผมร่างนี้นะครับผมเป็นชุดทีมชาตินะครับฮอลแลนด์นะฮะน่าจะเป็นร่างแชมป์โลกนะครับเพราะถ้าผม เดาถูกนะครับคือผมไม่ได้หาข้อมูลมานะครับขออภัยด้วย สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดอายุยี่สิบสี่ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับแต่ว่า ยิงได้ทั้งสองเท้านั่นเองนะครับก็คือถนัดสองเท้านั่นแหละแต่ว่าเท้าขวาเป็นหลัก ลงเล่นไปหมด สามสิบ เกมครับยิงไปยี่สิบเอ็ด assist แปดนะครับโอ้โหคือแบบทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับมาโก้แฟนบัตเทนร่างนี้นะฮะ สไตล์นี้เป็น Fox in the Box นะครับซึ่งหลายๆคนบอกว่าสไตล์นี้มันเล่นยากแต่จริงๆมันแทบไม่ต่างจาก Goal Poacher เลยนะครับมันก็แค่อาจจะจังหวะวิ่งสวนอาจจะขึ้นช้าลงช้านิดหน่อยนะครับ Overall นะครับสูงสุดผมทำได้ที่หนึ่งร้อยห้านะครับหาช่องเล่นเกมรุกเก้าสิบห้านะครับ ball control ผมอัพไว้เก้าสิบเอ็ดนะครับ Dribbling แปดสิบห้านะครับ Tight Possession เก้าสิบ Tight Possession เนี่ยคือเวลาเราเลี้ยงหมุนตัวแบบไม่ได้กด dash นะครับมันก็จะคล่องตัวมันจะหมุนไวนะครับจ่ายบอลสั้นนะครับเจ็ดสิบเจ็ดบอลยาวไม่ดีเลยนะครับ Finishing นะครับเก้าสิบสี่นะครับลูก heading เก้าสิบนะครับโอ้ถือว่ามีลูกโหม่งที่ดีเลยนะครับ set piece ลูก curve เจ็ดสิบแปดนะครับก็คือปั่นไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆถ้าอัพเก้าสิบหกมันก็จะ ปั่นแปดสิบนะมันก็จะพอใช้ได้แต่จริงๆมันจังหวะจะปั่นเข้ามันก็เข้าเองแหละนะครับ speed นะครับเก้าสิบสองนะครับผม acceleration ออกตัวเก้าสิบสามนะครับ Kicking power แปดสิบแปด jumping แปดสิบเอ็ดครับ physical contact ความแข็งนะครับเก้าเอ่อแปดสิบนะครับ balance ครับเจ็ดสิบสามอ่าแล้วก็มีคนบอก balance น้อยมันจะดีเหรอมันจะคล่องเหรอ balance น้อยเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับตอนยิงโดนเบียดนะครับคิดว่าตอนโดนเบียดเนี่ยจะยิงไม่ค่อยดีนะครับ stamina แปดสิบเอ็ดนะครับไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ครับน่าจะลงได้ประมาณสักนาทีเจ็ดสิบกว่าๆครับแปดสิบก็เริ่มหมดแล้วนะครับถ้าไม่ตั้ง counter target ไว้นะครับถนัดสองเท้าแบบ very high นะครับผมก็ยิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะครับจ่ายก็พอได้นะครับเท้าซ้ายนะครับ ก็เป็นตัวที่เน้นยิงมากกว่าจ่ายอยู่แล้วนะครับมันเป็นกองหน้าตัวจบนะครับ Booster ที่แนะนำนะครับเป็น shooting นะครับ striker จะเป็น อ่า ball ball carrying นะก็ได้นะครับ passing ไม่ได้นะครับ ก็เป็นแนวยิงยิงเลี้ยงๆแล้วกันนะครับ aerial เอ่อ agility อะไรก็ได้นะครับ มาดูสกิลที่มีให้มานะครับ heading long range curler ครับ rising shot long range shooting acrobatic finishing นะครับอันนี้จบสกอร์ท่ายากนะครับ พวกตีลังกา พวกจักรยานอะไรกับพวกนี้นะครับผม first time shot นะครับ phenomenal finishing สกิลพิเศษ one touch pass two passing แล้วก็ aerial superiority นะครับ ที่ต้องเพิ่มให้เลยก็คือ double touch sole control อ่า fighting spirit นะครับ พวกสกิลเลี้ยงอะไรพวกนี้ก็เพิ่มไปได้นะครับ ผม chop turn เดี๋ยวก็เอาออกนะครับ แล้วก็ใส่พวก aerial superiority หรือไม่ก็อ่าเอ้ย aerial มีแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ aerial เอ่อ cut behind and turn นะครับ หรือไม่ก็ chop turn นี่ก็ใส่ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ใครที่เล่นแบบลูก chop แล้วก็ยิงนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลนะครับผมมาดูวิธีการอัพค่าพลังกันบ้างนะครับ วิธีการอัพของผมนะครับเป็น หก เก้า สิบเอ็ด แล้วก็ แปด แล้วก็ ห้า นะครับผมอัพแบบนี้นะครับใช้ boost striker นะครับอัพตามแล้วเล่นตามที่ผมแนะนำไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าดีไม่ดีนะครับวิ่งไม่วิ่งนะบอกกันได้นะครับ ก็วิธีอัพประมาณนี้นะครับผมใครที่ ไม่รู้จะอัพยังไงเล่นไม่เข้ามือลองอัพตามได้นะครับ ก็ อัพ เป็นสายแบบคล่องๆหน่อยนะครับเพิ่มเลี้ยงบอลเยอะนะครับ ส่วน อ่า ไอ tactic coach นะครับ counter target กับ anchoring นะครับ ล็อกตำแหน่งนะครับ ก็คือแบบยืนโซนของมันแล้วก็ รอสวนกลับแบบไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การ setting นักเตะแบบตั้งค่าโค้ชนะครับ แล้วก็การอัพนะครับ การ boost การใช้สกิลอะไรพวกนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันนะครับว่า ฟานบัสเทนอัพแบบนี้ยืนตำแหน่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งแบบ tactic coach แบบนี้นะครับ มันจะวิ่งแล้วมันจะหาช่องดีขนาดไหนนะครับมาครับผมเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับ ก็ rank ในดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ แบบเล่นกับบอทเล่นกับ คนดิวิชั่นต่ำอ่า rank น้อยนะครับ <laughs> มันหัวเหมือนหัวมันไม่ค่อยแล่นนะวันนี้แบบมึนๆอื่นๆนิดนึงนะเพิ่งตื่นนะทุกคน มาครับผมเกมแรกนะครับผม เจอบาร์เซโลนานะครับ ก็โอเคครับผมถึงหัวจะไม่ตั้งฟ้าแต่ว่าหัวก็เฉียงตั้งอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวส่งไปทางด้านของ โรเมริโอนะครับมาเล่นคู่หน้ากับมาโก้แฟนบัตเทนนะครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าฟานบัตเทนผมจะแสดง อิทธิฤทธิ์ความแข็งความเก่งความโหดขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่ ยังอคติกับสไตล์ Fox in the Box อยู่นะครับ ลองเปิดใจเล่นดูนะครับ จริงๆมันไม่ได้ เล่นยากเลยนะครับ มันเหมือนกับ Goal Poacher นั่นแหละ แต่แค่อาจจะลายวิ่งนิดหน่อยที่ต่างกันนะครับ มาครับผม เอซีมิลานครับ เจอกับบาร์เซโลนาครับผม
Rising. Evidently the crowd hoping to be treated to a special contest.
มาครับผม เมื่อกี้นี้เงียบไปนิดนึงนะครับกำลัง ตั้งสมาธิอยู่นะครับ
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
<laughs> เริ่ม เขียนครับผมแทงช่องขึ้นมาให้กับเปเล่ ครับไม่ถึงครับ
Red and black wherever you turn, the San Siro is buzzing,
บอจิฟันไดโยนยาวขึ้นมาฟอรันฟอรันมาที่โซเรสครับ
certainly up for this one.
โซเรสจ่ายติด เป็นทางด้านของวิล่าสวนขึ้น
We've got underway here pretty promptly.
มาเบริงแฮม ไหลแทงช่องมาไม่ถึงโรมาริโอครับ
Araujo makes the interception.
อาโคสวนยาวขึ้นมามง
Forlan is onto it in a flash.
ตั้งคืนที่เบริงแฮม เบอริงแฮมเก็บ ได้ ครับ
And he's quick to snatch it back.
ตั้งบอลกันก่อนครับเซตกันไปเซตกัน มาก่อนครับโยนครับ
This is the time you need that pace.
สวยครับเปเล่เปเล่ฝากแล้วไปครับให้มาที่เบริงแฮมเบริงแฮมแทงช่องขึ้น
Gets his pass away.
มาเปเล่สวยครับแล้วจังหวะนี้โรมาริโอโอ้โห
Romario.
จับบอลได้แต่ว่าเกี่ยวเล่นไม่ได้ครับหนูแล้วจังหวะ นี้โดนสวนขึ้นมามา
Well, you think big defenders, you've got to think Cannavaro.
ที่เดียโก้ฟารันครับฟอรันโดนโอ้โห ฟันไดเข้าบอลโหดจัด
Yeah, well, they don't come much better or bigger in stature.
จังหวะนี้ได้สวนกลับขึ้นมาโรมาริ
His qualities are, are obvious, but
โอพลิกโอ้โหแล้วอาราโคตามมาเก็บได้
his winning mentality and cool temperament are all part of a, a first-class package.
แล้วจังหวะ นี้ดีดขึ้นหน้ามา แทงช่องมาให้ที่ โรมาริโอ
That's everything you want.
โรมาริโอ double ยกขึ้นมาให้กับโยนครับครับโอ้โหมงไม่ตรงกรอบไปลูกนี้ครับทักทายไป
Mighty effort!
ก่อนครับ
Well, he should have done better, and he knows it. Yeah, it's good movement, though.
ยังไม่บอลยังไม่ไปถึงทาง
A bit unlucky he couldn't actually steer it goalwards.
ด้านของ ฟันบัตเทนผมเลยนะครับ <laughs> มันยังติดอยู่ตรงกลางนี่เลยครับ หมายครับผมมงเคลียร์ขึ้นมาครับฟันไดเก็บได้ครับที่เปเล่แล้วยกขึ้นมาให้กับฟันบาเทนซัดลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ
Nasty works.
ไหนใครบอกไม่วิ่งจับบอลได้ปั๊บวิ่งปุ๊บเลยนะครับผมยกข้ามมาสวยๆแล้วฟันบาเทนนะครับจับบอลจังหวะแรก
Breakthrough!
โคตรดีแล้วซัด
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
ด้วยขวา ตามน้ำไป ครับหนึ่งศูนย์เลยครับผม
The finish was actually bang on too.
เป็นทาง ด้านของเอซีมิลานครับขึ้นนำไปก่อนครับ ไม่แต่บอลสวยครับ
So the first moment of real significance.
วีล่า เล่นสั้นๆมาไม่ผ่านเป ดี้ครับแล้ว
Well, I'd remind those players, Peter, that concentration will be key.
เป็นเกมสวน กลับเปดี้ดีใส่ ก้อยมาพลิกมาโซเรสแล้วปั่นลูกนี้เอ้าโอ้โห
Shooting chance! He's got a goal!
แม่งเอ้ยโดนง่ายเกิน
Once more, we are all square.
หมุนมายิงชั้นเสาสองเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหแล้ว
You score, we score!
เสมอหนึ่งต่อ หนึ่งครับ
Yeah, since going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell,
นาทีที่ยี่สิบเอ็ดเท่านั้นนะครับโอ้แล้ว จังหวะนี้ติดอีก แล้วโรดี้มา ให้มาที่เปดี้
which for me deserved that equaliser.
เปดี้แทงขึ้นมาจะให้โซเรสครับแต่ไม่ผ่าน
And a trademark move ends with the inevitable classy finish.
แล้วจังหวะนี้ได้สวนกลับ มาที่เบอริงแฮมเบอริงแฮมจ่ายมาโรเมโอ one two
Well, it's an example of counter-attacking at its finest.
ออกมาให้เบอริงแฮมครับไม่ถึงครับ แล้วยังตามเก็บ ได้ครับบอลอยู่ที่มาดินี่ฮะ
Real cut and thrust.
เบอริงแฮม โรมาริโอแต่ไหลขึ้นมาไม่ถึงครับแล้วเป็นฟัน
That has certainly made things interesting.
ได้ที่เก็บได้
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
สวนขึ้นมาจังหวะนี้โซเรส
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
จ่ายมาฟอรัน ฟอรันแทงช่องขึ้นมาเอาแล้วเป็นเบเรล่าครับอ้าวเลือกจ่ายลูก นี้ก็เรียบร้อยครับบอลกระชอกมายังเก็บได้ครับแล้วยังเป็นบอลของเอซีมิลานแล้วจังหวะนี้พลาดแล้วเหมือนจะโอ้โหโซ
Oh, that was vital. Romario.
ริบาครับ
Well, he got rid because he was under pressure.
มาดักไว้ได้ครับ โอ้โหสวยงามครับแล้วจังหวะนี้ยก ขึ้นหน้ามาให้กับโยฮันคลัฟแต่ไม่ผ่านกันนาวาโลครับ
Oh, he's found some space here. And that's put paid to a promising move.
เหมือนเราจะเจอหลังห้านะเนี่ยทำไมมันแน่นๆ ฝั่งเขาน่าจะเล่นหลังห้านะครับ
Bellingham.
สวยครับฟานมาเทนอาร์ ที่โรเมโอ
Now it's Romario.
โรมาริโอมีความคล่องตัวครับคืนมาที่เบริงแฮม
And here's Cruyff.
มาโยนคลัฟไหลมาฟันบาเทโอ้โหหลุดไปแล้วเมื่อกี้นี้ผมไม่คิดว่าจะหลุดนะ
He's in here!
ครับก็เลยหมุนกลับมาโดนฟันได้เลยนะครับ
And that's been intercepted. That's great positioning.
แล้วเป็นทางด้านของเปรดี้ครับสายยาวขึ้นมา
So good from him. Luis Suarez.
ให้มาที่ฟอรัน
Forlan.
เยโก้ฟอรันออกข้างครับให้ที่เบเลล่าครับ
Now it's Barella.
เบล่ามาอาโนเปิดหลอดม่วงลูกนี้โอ้โหเอคอซิ่งครับแต่ติดเซฟ
Go! It's loose and there's a race for the ball.
โอ้ เกือบโดนครับ ยังได้ อยู่ครับโอ้และจังหวะนี้
And he's quick to get it clear again.
โดนสวนมาอย่างต่อเนื่องครับอาโน จ่ายมาที่เบเลล่าเบเลล่าเข้ากลางมาตัดได้ครับสวยแล้วจะสวนสวนไม่ได้ครับเป็นเปรดี้ครับที่เก็บได้เปรดี้คล่อง
Pedri proves just a little bit too strong.
ตัวเปรดี้เปิดอีกแล้วแล้วเคลียร์ทิ้งมาด้วยซอยบาครับ
That's just playing it safe and simple.
มงมาข้างหน้าสวยเปเล่แล้วแทงช่องขึ้นมาจ่าแซงไม่แซงครับโอ้โหถ้ารออีกนิดนึงแล้วค่อยจ่ายนะแซงแน่ๆครับ
And that could set him on his way. Excellent.
โอ้และจังหวะนี้ครับก็จบครึ่งเวลาแรกไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
And that'll be the last act of the first half.
ครับโอ้โห ก็ผัดกันขึ้นผัดกัน
Milan head back in at the break after a first half that has been, from
นำนะครับผม ผัด กันลุกผัดกันรับนะครับ
a scoreline point of view in any case, an even one.
ก็ ครึ่งเวลาแรกนะครับตัวผมก็ยัง
Both sides have contributed in equal measure, neither looking
ทำ เขาเรียกว่ายังเล่น
overly under pressure from the other.
ได้ดีนะครับผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับก็ยังไม่
And at the break, glass half full, half empty.
ไม่เปลี่ยนตัวออก มา ยังใช้ชุดเดิมนะ ครับในหน้าของฟิลิปรามครับเลี้ยงเอาเอาเอา
It's one all. That's a really interesting game, and they head in at half-time at one one.
แม่งคนตรงๆนี่หว่าเลี้ยงไปตรงๆเลยครับแล้วจังหวะนี้เปิด มาฟอร์รันก็ไม่ได้มงครับเป็นทางด้าน ของอาโน
If you have just joined us, well, we've just begun the second period here.
เปิดมาลูกนี้ก็ ติดมือบุฟเฟ่ครับ บุฟเฟ่ซัดยาวขึ้นมา ฟันบาเทนมงได้ครับแล้วมันที่โยนครับโยนครับแทงช่องมาถึงฟันบาเทนบาเทนไหลออกมาเปเล่ให้มาที่บาเทน
And it's Cruyff.
บาเทนหมุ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 นแล้วก็
Now it's Van Basten,
ติดเปดี้ครับเอ้ยเปดี้หรือโรดี้วะเปดี้ดิ
and he's had it nicked away. Oh, the movement is slick, the speed is slippery.
แล้วจังหวะนี้ครับโดนสวนมาที่บาเรล่าครับ
The defence, though, able to hold on this time.
แทงยาวขึ้นมา ครับก็ไม่ถึงฟอร์รันครับเป็นฟันไดครับเก็บได้ครับ
Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
เป็นบอลสวน กลับนะครับผมทาง ด้านของเอซีมิลานครับ
Well, that's down to a simple miscalculation.
ถึงที่โอ้โหแล้วแทงช่องลูกนี้ครับเป็นทางด้านของมาโก้ฟันบาเทนโอ้โห เป็นโรเมโยครับเห็นจังหวะฟันบาเทนขยับแล้วแทงช่องมาลูกนี้ก็หลุดเลยครับโอ้โห
Well, his movement is all based on fine margins, and the timing of his run then was ideal.
ใครบอกว่าหาช่องไม่ ดีครับไปตั้งแบบผมดู ก่อนครับผม ก็กดไปแล้วครับสองเม็ดครับวาโก้ฟันบาเทนบาเทนโอ้โหเหมือนจะ วิ่งครับแต่ไม่ได้วิ่งครับจังหวะนี้
And now he has two.
จังหวะเราได้บอลเนี่ยบาเทนมันจะขยับวิ่งเลยนะครับทุกคน
Milan take the lead. Pedri.
มันเป็น fox in the box ก็จริงอะแต่มันก็วิ่งวิ่งดีนะไม่ใช่ว่าไม่วิ่งนะครับมันวิ่งเหมือน goal poacher เลยนะครับแค่เรา
Barcelona are definitely going about this the right way.
พยายามเข้าใจการวิ่งของมันก่อนเนี่ยดูนะเห็น
They're looking a whole lot more urgent now.
ไหมได้บอล ปั๊บเรียบร้อยวิ่งเลยครับแล้ว เป็นฟานบาเทนแฮตทริกครับโอ้โห
It's Van Basten.
โคตรโหด ดูดิแฮตทริกไปแล้วครับฟานบา เทนครับ
There is a man right at the top of his game,
พอจังหวะได้บอลปุ๊บ มันวิ่งเลยครับทุกคนเห็นไหมของผมอ่ะตั้ง
and he just knows it.
counter target กับ anchoring ไว้อ่ะมันวิ่งเลยพอได้บอลปุ๊บมัน
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
วิ่งขยับเลยนะ ครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่วิ่งนะครับ จังหวะนี้เหมือน เสียบอลเองครับแล้วเป็นทางด้านของฟอร์รันครับโอ้โห
Well, Peter, I think the keeper It's in!
แหมโดนสวนง่ายเกินนะครับ
Back within one!
กว่าจะได้แต่ละ
They have them in their sights again!
ลูก แต่ว่าเราจ่ายพลาดเอง ครับแล้วก็โดนตีเสมอเอ่อตีตื้นขึ้นมาเป็นสาม
And how about the timing of the pass and run?
สองครับ
They've worked it before and no doubt they'll work it again.
เสียครับ แล้วโยนยาวขึ้นมาคานาวาโลฟอร์รันมงได้ครับจะให้โซเรสแต่ติดที่โซริบา
Barcelona get themselves back into contention.
โยนครับแทงขึ้นหน้ามาครับฮามา เทน
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
ฮามาที่โยน ครับครับ โยนครับ ดึงรอโยนครับพลิก
They have the momentum now.
มาเข้ากลางครับ มาที่เปเร่เป เร่จะไหลครับแต่ยังยังไงครับโดน
An awful lot of pressure.
ลุมอยู่โอ้โหแล้วโดนลุมสองครับไปไม่ได้ครับทางด้านของโรมาริโอ
Excellent challenge there, uncompromising. Barella.
โดนสวนมาเป็นทางด้านของโซเรสต่อมาเปดี้
Pedri. Now it's Luis Suarez.
โซเรส โซเรสม้วนมาให้ที่เดโก้ฟอร์ลันครับ
And here's Forlan.
เบเลล่า เบล่าไหลมาอาโนคืนเปเรล่าเบเรล่าตอกที นึง ติดที่
And that is expertly dealt with.
โอ้สองกองหลังสองตัวลุมกันแย่งอ่ะเออนะครับ
And here's Suarez.
แต่เป็นโซเรสครับดีดออกมาให้ที่
Look, movement creates more options, and that was really sharply done.
เปดี้ครับ เปิดมาฟอร์ลัน จะมงครับแต่ติดที่ซาริบา ครับ แล้วได้สวนมาจังหวะนี้ครับเป็นทาง ด้านของโยนครับ
Barcelona really might just end up kicking themselves after that.
จ่ายขึ้นมาไม่ถึงครับติดเป ดี้ แล้วโดนสวนขึ้น มาอีกครั้งหนึ่งเป็นโยนครับเอ้ยไม่ใช่เป็นทางด้านของฟอร์ลันครับแล้วยาวยาวมาโอ้โหให้โซเลสครับแต่ว่ามันข้ามคานไปนิด
That could well have been it.
เดียวครับ
And that could come back to haunt them.
จังหวะเปิดดีครับมงดี
When it needed something decisive, he showed too many mixed signals.
ด้วยนะครับ ยังสามประตูต่อสองอยู่ครับโอ้นาทีที่แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับเหลือแค่ไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นนะครับมงตั้งสวยออกมาเทนแต่ว่าเก็บเล่นไม่ได้ครับโอ้แล้วจังหวะนี้โดนสวนขึ้นมาโดยก็ฟลันออกขวามาให้ทางด้านของเทรนครับแล้วจ่ายติด
Alexander-Arnold. Oh, good read.
ครับ
He read that really well and stopped it.
เป็นมาดิ นี่ครับแทงเข้าขึ้นมาเป็น ทางด้านของ
Now they could break here.
เบริงแฮมดีดข้างในโรมาริโอแทงช่องขึ้นมาเป็น
And it's Romario.
เป เล่ดีดมาแล้วเป็นบาเทโอ
Great ball if he can get there.
ล้ำหน้าครับ
Oh, he's managed to get himself offside.
โอ้เปเล่จริงๆถ้าผมให้เป เล่เล่นเองก็
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
จบนะครับแต่ว่า ติดปั้นนะ ครับ จังหวะนี้ไม่น่าล้ำเลยนิดเดียวนะครับโอ้โหนิดเดียวจริงๆนะโอ้แต่ด้านเบริงแฮมก็หมดแล้วนะครับ ส่งเป็น เวเวรอนลงมานะครับ จริงๆนี่กาเลเบลอย่างฟิตเลยนะผมจะส่งเบลลงมาก็ได้นะแต่ว่าไม่ส่งครับส่งเป็นเนม่า เป็นเนม่ากับเวรอนนะครับที่ลงมาแทนในครึ่งหลังนะครับ นี่ ชักช้าอุดซะเลยนี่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  ลีลาเยอะครับ ก็ซัดไปเลยครับเกมรับสองตัวครับเป็น อ่าเบเคนบอลเออร์ที่มี skill force นะครับมันก็จะเล่นเกมรับได้ดีขึ้นถ้าเมื่อเกมนำในครึ่งหลังนะครับ
We have got changes here from both sides, in fact.
แม่ง skill ห้าอะไรไม่รู้ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเงื่อนไขเยอะชิบหายนะครับ
Coming on the field.
จังหวะนี้ครับมาทางด้านของบาร์เซโลนาครับยกขึ้นมาเอ้ยแล้ว
Able to sharpen the ball here.
ถึงด้วยแต่ว่าโอ้โหลึกไปนิดเดียวครับ
Buffon can claim that.
เกือบถึงครับแม็กโทมิเน่ครับมาไงเนี่ย แล้วมงตั้งมาสวยครับเนม่าเนม่าให้มาที่โรเมโอโรเมโอยกมามาโก้แฟนบาเทนครับแล้วน่าจะ
That's beautifully weighted.
ถึงนะ ถึงหรือเปล่าถึงด้วยครับแล้วมาโก้แฟนบาเทนเก็บมา
Van Basten.
ฝากก่อนครับ
And it's Vieira.
มาที่เบเกนบอเออร์เนม่าโอ้โหใช้ double touch แล้วปั่นครับแต่มัน
And he was there to get a vital touch.
ติดมือดีได้ครับ
Neymar actually didn't do an awful lot wrong, to be honest.
มงตั้ง ได้ครับแล้วจังหวะ นี้เก็บบอลได้ที่มาโก้แฟนบาเทนยึกหลอกหนึ่งทีหันซ้ายแล้วซัดด้วยซ้ายหลอดม่วงโอ้โห มาโก้แฟนบาเทนครับอย่างคล่องอ่ะ
Late in the day, game over surely.
ผมดึงไปขวาทีนึงแล้วหลอกครับแล้วก็ดึงเข้าซ้ายแล้วก็ซัดหลอด ม่วงเลยครับลูกนี้
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find...
โอ้ โหจบเกมแน่นอนครับสี่ประตูต่อ สองครับเป็นมาโก้แฟนบาเทนกดคนเดียวไป
And that will be it.
สี่ลูกครับโอ้
Milan can reflect on a job Really well done.
โห โคตรโหดนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับมาโก้ฟันบัตเทนนะครับนี่
Superior tactically, physically and mentally.
คือตัวแจกฟรีนะครับ ใครที่
All round the better side.
เอามาแล้วนะครับหรือใครไม่เลือกนะครับก็ดูเอาแล้ว
It turned into a very, very smooth ride.
กันนะครับ ว่าเก่งขนาดไหนอะ
Van Basten very much the hero in this game.
อย่างโหด อะถ้ามี double touch ด้วยนะบอกเลยว่า double touch ยิง double touch ยิงไส้แตกเท่านั้นนะครับผม
Your final thoughts, Jim? Neil
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวมาโก้ฟันบัตเทนนะครับผมบอกเลยว่าตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับแค่สไตล์เป็น Fox in the Box นะครับคนก็จะมองว่าโอ้โหสไตล์แม่งไม่วิ่งไม่หาช่องมันหาช่องอยู่นะครับก็เป็นไงครับผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับว่าหาช่องแล้วก็ยิงดีด้วยนะครับกดแฮตทริกไปกดไปสี่เม็ดนะครับผมโอเคผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันไปเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ